สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านรวมสาระมีเทคนิคการปอกลอนตาลง่ายๆ ปอกแบบไม่เสียเนื้อมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก่อนจะไปรับชมสาระดีๆ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านรวมสาระด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นำลอนตาลที่เราซื้อมาไปแช่ในช่องฟิตนะคะ แช่ให้แข็งเลยนะคะ ประมาณหนึ่งวันนะคะ จะแข็งได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำเอาออกมาแช่น้ำนะคะ นำน้ำใส่กะละมังค่ะ แล้วก็นำลอนตาลนะคะ ลงไปแช่นะคะ แช่ไว้แบบนี้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากที่ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็ จะมาทำการปอกลอนตาลกันได้เลยค่ะ ปอกแบบนี้ไม่ต้องใช้มีดนะคะ เพียงแค่เราใช้มือนะคะ บีบไปเบาๆอย่างนี้นะคะ เปลือกเขาก็จะร่อนออกมาเลยนะคะ วิธีนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ เราก็จะไม่เสียเนื้อลอนตาลเลยนะคะ ถ้าหากเราใช้มีดปอกนะคะ ก็จะมีการ เสียเนื้อลอนตาลไปบ้างนะคะ ถ้าใช้วิธีนี้ก็คือจะไม่เสียเนื้อลอนตาลเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แค่เราเอามือบิดอย่างนี้นะคะ เขาก็จะร่อนออกมาเลยค่ะ ถ้าเป็นอันที่เนื้ออ่อนๆหน่อยนะคะ เราก็ต้องเบามือลงไปอีกค่ะ เพราะว่าไม่งั้นก็ จะขาดนะคะ เนื้อจะขาดออกจากกัน นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่นำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะปอกง่ายอย่างนี้นะคะ เราก็ปอกไปเรื่อยๆเลยค่ะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่ทราบนะคะ แม่บ้านก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะคะ ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ วิธีนี้ปอกง่ายค่ะ ไม่เสียเนื้อจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราปอกไปจนหมดนี่นะคะ เราก็จะได้ลอนตาลที่สะอาดนะคะ ดูเกลี้ยงดูแบบไม่มีเปลือกติดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่บ้านรวมสาระต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ